สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะไปอยู่ที่วัดห้วยปลากั้งนะครับ เรากำลังจะไปชมเจ้าแม่กวนอิม
When he tell and then
ใหญ่ยักษ์
become famous.
มีเสียงซาวด์แทร็ก
Celebrity,
เสียงซาวด์แทร็ก
famous people in Thailand.
หน้ามืดตื้อโอเค
So the one of the most
นี่แกอาศัยพี่เขาในการบรรยายใช่ไหมภาคภาษาอังกฤษ
famous He had
Subtitle.
to see what
นี่
uh, what he said.
อันนี้คือมีรถบริการรับส่งฟรี shuttle bus นะครับ
ง่ายเกิน
นี่เห็นฐานไหมครับเห็นฐานดอกบัว
To build everything is from donation.
ไม่ เห็นฉันใช่ไหม
ไม่เห็น
All the money is donation because he become very famous. And then there is the school, the dormitory. He help a lot of uh, children uh, that have no parents.
นี่
No one.
โมเมนต์เด็กไม่เลยนะ
Yeah, pretty much like orphanage.
นี่ถึงแล้วครับ
Take care.
กำลังยังไม่เสร็จ
No family, and they get school for free and food for free. And they have dormitory.
อันนี้ไง
โอเค ถึงแล้วครับ อ่าลง
สองร้อยบาทได้อันเรา
Now we are here.
สองร้อยบาท รับอ่างเปาลอตเตอรี่หนึ่งใบ
อ่าดูเลยเดี๋ยวจะขอ นี่ครับ เห็นวิวนะครับ นี่ น้องหมานะวัดห้วยปลากั้งอ่อยสุดฤทธิ์โอ้โหเนี่ยครับ ดูคนกระถานครับ ใหญ่มาก อลังการ เนี่ยครับโอ้โหใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก ข้างบนน่าจะมีลิฟต์ขึ้นนะครับ นะครับเจ้าแม่กวนอิม